จูงมือกันขึ้นโรงพักสาวหล่อควงแฟนสาวขึ้นโรงพัก หลังดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้านแบ่งกันคนละหกล้าน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวข่าวของคนดวงเฮงมานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ สาวหล่อนี่ไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจนะคะ หลังจากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ สิบสองล้านบาทนะคะ แบ่งกับแฟนสาวนะคะ คนละครึ่งหกล้านนะคะ เขาบอกว่าคบกันมาถูกรางวัลตลอดนะคะ จากนี้ไปเขาก็จะไปซื้อบ้านอยู่ร่วมกันนะคะ โดยคนที่ถูกรางวัลนี่คือนางสาวพิมพ์ชนกสุดตา อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะคะ ควงนางสาวสุภัตราอิ่มกมลอายุ สามสิบหก ปี ขึ้นโรงพักสภ.บ้านบึงจังหวัดชลบุรี เพื่อลงบันทึกประจำวันนะคะ หลังจากทั้งคู่นะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถูกคนละใบนะคะ รวมมูลค่า สิบสอง ล้านบาทนะคะ โดยนางสาวพิมพ์ชนกบอกว่าเมื่อเช้าได้แวะที่แผงจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ถามเจ้าของว่ามี เก้าสามห้า หรือไม่ เมื่อได้รับคำตอบว่ามีแต่เหลือเพียงสองใบจึงซื้อหมายเลขนั้นมาทั้งหมดเลยนะคะ จากตอนแรกที่คิดว่าจะซื้อเพียงใบเดียว ก่อนมาขายอาหารที่ห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขาบ้านบึง โดยตอนทำงานยังเหม่อลอย จนโดนมีดบาดที่นิ้วเพื่อเพื่อนต้องมาช่วยเหลือเลยนะคะ เขาว่าคนดวงเฮงนะคะ มีดบาดยังถูกลอตเตอรี่นะคะ ซึ่งเขาบอกว่านั่นกลายเป็นว่าเป็นการฟาดเคราะห์นะคะ พอมาถึงเวลาประกาศผลได้ยินเพียงหมายเลข สามตัวท้ายนะคะ พอถามเพื่อนว่ารางวัลที่หนึ่งเลขอะไรปรากฏว่า เป็นเลข ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้า พอเอามาตรวจเลยรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งซะแล้ว ทางนางสาวสุภัตรานะคะ บอกว่าได้ไหว้พระทุกวันเคยบนบานศาลกล่าวขอให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ไม่ได้หวังจะถูกรางวัลเลย แต่เมื่อถูกรางวัลแบบนี้ก็จะนำของไปแก้บนศาลเจ้า ส่วนเงินรางวัลที่ได้ก็จะเก็บไว้เป็นทุน และก็ซื้อบ้านพักอาศัย ส่วนเรื่องงานก็ยังทำต่อไปนะคะ โดยตอนนี้ได้คบหาดูใจกับ แฟนสาวมาสองปีแล้วรู้สึกดีใจที่ได้โชคร่วมกัน เพราะคงเป็นบุญบุพเพวาสนานะคะ ดวงสมพงษ์กันตลอดก่อนหน้านี้เคยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวบ้าง เลขท้ายสามตัวบ้าง จนมาถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลนี้ เลยแบ่งรางวัลกัน คนละหกล้านนะคะ นี่เลยนะคะ เรื่องของคนดวงเฮงนะคะ ดวงจะเฮงทำยังไงก็เฮงนะคะ คนจะรวยช่วยไม่ได้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ